มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ เอ่อ จง อะไรเขาเรียกว่าอะไรคะ ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้คุณแม่ทุกคนทั่วไทย มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ รับหนูเป็นลูกสาวสักคนไหมคะ ไม่ดื้อ แล้วก็กินเก่ง กินยังไงก็ตัวแค่นี้เลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อถามป้าแจงได้หนูกินเยอะมากเลยอยู่บนรถอะ วันนี้หนูขอหนูต้องขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ศรสุพรรณโชว์นะคะ โดยพ่อแขกของหนูเอง แล้วก็แม่หนิงด้วยนะคะ เสียงปรบมือจ้า วงดนตรีสุดยอดของเมืองไทยนะคะ สามดาว บริหารงานโดยพี่ป๊อปจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณปรบมือ เสียงปรบมือให้อาจารย์นักดนตรีทุกคนด้วยจ้า และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย บนป้ายนี้เลยค่ะ สุวรรณโปรโมชั่น สุวรรณ โอ้ช็อต feel หนูมากเลย สุวรรณโปรโมชั่นนะคะ เสียงปรบมือดังๆเลยจ้า ถ้าไม่มีหนูก็มาไม่ได้นะคะวันนี้ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนทางของการเป็นนักร้อง มันไม่ได้สวยหรูนะคะ หนูร้องเพลงเปิดหมวกมาตั้งแต่อนุบาลสาม ไล่มา จนปหนึ่งปสอง แม่แม่หลายคนบอกว่า เหนื่อยไหมลูก ร้องเพลงทุกวันทุกวันน่ะ จริงๆแล้วแม่แม่ขาชีวิตหนูเนี่ย ร้องเปิดหมวกทุกวันค่ะ วันละสองสามชั่วโมงทุกวัน มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่พอมีแม่แม่พ่อพ่อได้รู้จัก ก็เป็นห่วงหนู หนูก็เข้าใจมากๆ เข้าใจมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณในความห่วงใยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้หนูมาถึงวันนี้ได้นะคะ ก็ต้องพูดเรื่องจริงเลยว่า ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ฟังเพลง หนูไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้เลย ความลำบากที่หนูสู้มา วันนี้ก็ส่งผลให้มีคนรักหนู เอ็นดูหนู และหนูสัญญาว่าหนูจะมอบเสียงเพลง ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ฟัง เช่นนี้ตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ หนูขอฝากหนึ่งบทเพลงปิดท้ายนะวันนี้ไว้เป็นกำลังใจให้ตัวหนูเอง และก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะ เชิญรับฟังค่ะ แม่แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเร็ว ขอแฟลชหน่อยนะคะ เปิดทะเลดาวให้หน่อย แล้วก็โยก ต้องสวยแน่ๆเลยคืนนี้ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นกระจกล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน นั้น เหลือแต่คำว่าเราจริงๆ ร่วมทุกข์มากกว่าสุข เพราะมันเคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เราจึงได้คำตอบ แม่แม่จ๋าเปิดแฟลชด้วย เปิดแฟลชกับย่า ไหนเสียงปรบมือให้ย่านีหน่อย เดี๋ยวให้ร้องอีกท่อนหนึ่ง และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ พร้อมกันค่ะ แต่สุดท้าย เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้อีกรอบค่ะรอบสุดท้าย แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เราจึงได้คำตอบ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เรานั้นได้คำบอก ขอบคุณค่ะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนูขอบคุณมากนะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่โชคดี มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน แล้วก็วันนี้ต้นข้าวสุริยา ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า ถ่ายรูปกับหนูหน่อยได้ไหม ถ่ายรูปกับหนูหน่อย แม่แม่ยืนเลย ยกมือ หนูขอรูปหน่อย พ่อแขกจ๋า เอาพ่อแขกอยู่ไหนคะ พี่หนิงจ๋า ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยจ้า พี่ป๊อป พี่ป๊อปอยู่ไหนอะคะ อ๋อ พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะ แม่แม่จ๋าชูมือหน่อยจ้า เวทีมันเปียกนะคะ นั่งไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ ขอบคุณค่ะ หนูขอกลับลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดี
ขอบคุณทีมงานสุวรรณโปรโมชั่นครับผมวันนี้เจอกับเราทีมงานสอสุวรรณโชว์นะครับในรูปแบบของรำวงประยุกต์รำวงชาวบ้านเต็มฟอร์มเต็มรูปแบบนะครับมีฟอร์มให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้จากลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ